แก้เมื่อยแก้เมื่อยแก้เมื่อย เมื่อยจริงๆ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวค่ะทุกคน เสียงก็อ่อยๆ <laughs> เสียงก็อ่อยๆ เมื่อย <laughs> เมื่อยแดดพร้อม <laughs> ทำงานหนักตั้งแต่เช้าๆค่ะทุกคนค่ะ จนสิเที่ยงเนาะค่ะเนาะแดดร้อนคักเลยค่ะ เนี่ยนี่แหละค่ะเมนูแก้เมื่อยยายเพ็ญ <laughs> ส้มตำกุ้งลวกขนมจีนผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ทุกคนยายเพ็ญเมื่อย <laughs> เมื่อยมาก ป้าน มันเมื่อยแดด เอาจริงๆแล้วเฮ็ดเวียกนี่ก็บ่แม่นว่าสิหนักมากเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่ามันเมื่อยแดดค่ะทุกคน อุ้ย คุณทิมนี่คือเหงื่อ เต็มโตเลยค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญเพิ่งอาบน้ำอาบท่าแล้วเนี่ยก็เลยได้มาทักมาทายเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเนาะค่ะเนาะแก้เมื่อยก่อนป้าจะเป็นเมื่อยแฮง เหนื่อยจริงๆ ตัดหญ้า ส่วนหน้าบ้านสิไปให้ควาย คุณทิมเพิ่นก็ไปส่งยายเพ็ญบ่ได้ไปนำ ช่วยเพิ่น กวาดหอบเนาะค่ะเนาะ ไปให้แม่เฒ่า บ่อยากให้แม่เฒ่ามาบ่อยากให้แม่เฒ่าตัด แม่เฒ่าเพิ่นสิมาเด้ No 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 ว่าซั่น บัดนี้เอาหญ้าไปส่งแม่เฒ่า ว่าแม่เฒ่าบ่ได้มาแล้วเอาหญ้าไปส่งแม่เฒ่า บัดนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็ว่า เดี๋ยวฉันจะไปตัดอยู่ในกันแท่นาไหมคะทุกคน เรามาสอนให้ยายเพ็ญฟัง ว่าแม่เฒ่าบอกเพิ่นจังซั่น เพิ่นก็เลยบอกแม่เฒ่า no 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 ว่าซั่นก็บ่รู้ว่าสิเข้าใจกันบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อร่อยอร่อย กินแบบนี้ มันจังแซ่บ มีแห้ง คำแรกก็มีแห้งแล้ว ปวดหัวเลย ตากแดดปวดหัวเลยแม่เกณฑ์ขึ้นเลยยายเพ็ญ เห็นอากาศมันร้อนนั่นล่ะ ก็เลยอยากไปซอยเพิ่น อีนึงแล้วปวด เส้นปวดเอ็นพร้อมช่วงนี้เนาะ แซ่บคักเลย แดดจ้าตลอดตอนนี้ ยายเพ็ญก็เลยนั่งติดพัดลมนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ สิไปนั่งอยู่ข้างนอก สิไปย่างหาลม บ่มีดอก เบิ่งแล้ว <laughs> เพราะว่ามันร้อนเกิน มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกเนาะค่ะเนาะ มีคนโชคดีบ่เนาะค่ะ เรื่องเทวดา ยายเพ็ญบ่ถืกโดนแล้ว แซ่บคักเลย อร่อย อร่อย สงสารลาว เหงื่อแตก เซาหำหาบเลยคุณทิม แต่ลาวคนขยันไหมคะทุกคน ห้ามบ่ได้ ห้ามบ่ได้ แต่เช้าตื่นขึ้นเลย ช่วงที่ลาวกินกาแฟเนาะ ยายเพ็ญก็เอิ้นหา เฮือนหลังนี่ หาผัวหาบ่เห็น <laughs> ทุกคน อยู่บนบ้านเนี่ยบ่มี เอิ้นหาบ่ได้ก็บ่มี ย่างมาหลังบ้านออกทางปู้นก็บ่มี มองไปทางต้นมะพร้าวก็บ่มี หน้าบ้านก็บ่มี พู้นไปเห็นอยู่หลังโรงรถลาวอีก หลังโรงรถหม่องตรง ลาวเอาขยะไปไว้เนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ไปอยู่พุ้น โอ้ย งึดหลาย ความหมั่นความขยัน บ่อยากให้ตากแดดดอก แต่แล้วเราก็ห้ามลาวบ่ได้อีหลี สงสารนั่นแหละค่ะ ก็ต้องไปซ่อยลาวเนาะค่ะเนาะ สมมุติว่าลาวตัดหญ้าแล้วเนี่ย แดดสิฮ้อนก็ซ่าง เราต้องเคลียร์ให้แล้ว สิบ่รอแบบว่าแดดอ่อนก่อนนั่นนี่ บ่รอ สิเคลียร์ให้แล้ว ไปส่งแม่เฒ่าให้เรียบร้อย <laughs> แซ่บหลาย มีเอฟซีท้วงบ่อยเด้ ทำไมกินแต่ส้มตำ ว่าซั่นว่า โอ้ ก็มันมักเนาะค่ะเนาะ มันมักค่ะทุกคน มันแก้แดดแก้เมื่อยได้พร้อม สำหรับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> แก้แดดแก้เมื่อยได้นำ ได้กินจั่งซี้เผ็ดๆ ยามมันเมื่อยน่ะ มันก็มีแฮงอยู่เลยล่ะ ก็ซื่นก็ส่วงจั่งซี้แหมค่ะ อร่อย อร่อย คำใหญ่อีกเด้อนี่ คำใหญ่ ยายเพ็ญอาบน้ำแล้ว ชวนยายเพ็ญออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะ จะไปกินข้าวข้างนอกไหมว่าซั่น ยายเพ็ญเมื่อย ยายเพ็ญมากินอยู่บ้านนี่ล่ะ <laughs> บอกแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อยทุกคน <laughs> ลาวเป็นคนตัด โอ้ย ยายเพ็ญก็ยอมใจ ตัดแบบหมูสะพายหมูแกงไหมคะทุกคนค่ะ อ่ะ แบบนั้น ลาวสิคล่องแน่ทุกอย่างอ่ะ ลาวเฮ็ดเป็นแน่ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เครื่องตัดหญ้านี่ ย่านงู มื้อนั้นนะ ที่ยายเพ็ญเว้านั่นล่ะ โกโก้โซดาสะบัดงูนะ ช่วยบ่ทัน เราก็เลยบ่อยากให้มันยาว ทำงานแบบบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยมื้อเช้า ยายเพ็ญย่างไปเห็นลาวก็แล้ว อันนี้พอดีเนาะค่ะเนาะ กำลังสิเก็บสิกวาดสิตอมกัน ถ้าแม่นมัวแต่ไปหาเสื้อแขนหยอกแขนยาวนี่บ่ทันลาว บ่ทันลาวดอก มีแต่กุ้งตัวใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ตัวมันเริ่มเลย แต่ละคำยายเพ็ญกันแบบคำใหญ่ตาสวดเนาะค่ะเนาะ <laughs> อร่อย ตอนนี้บด ตอนนี้บรรยากาศบดแล้ว ตอนนี้แดดตลอดเวลาเลย เขาเริ่มจะเหลืองละบ้านยายเพ็ญน่ะ มันบ่มีน้ำทุกคนน้ำมันแห้งแล้ว มันสิ2 อาทิตย์เลยนี่ที่ฝนมาเนาะค่ะเนาะ มา3คืนที่แล้วอะมาแป๊บเดียว มากับบ่เป็นมาสิมาโดนนี่หยังเนาะค่ะเนาะ ดินหอดแต่บ่ซุ่มย้อน อร่อยอร่อย มาเด้อค่ะเด้อ แกเมื่อย เริ่มสิเผ็ดแล้วเด้อบัดนี้มีเผ็ดไหวเผ็ดบ่เผ็ดเผ็ด เริ่มจะเผ็ดแล้ว What you get?
Grass.
สั่งของแทบซุมือเลย สั่งนั่นสั่งนี่ ของอยู่ของกินเรา ล่าสุด สั่งหอด เม็ดพันธุ์หญ้าสิมาปลูกให้แม่เฒ่าค่ะทุกคนคักบ่ Wow, show me. Oh, this talking about just tell FC come already?
Mm.
Come just now?
Yeah.
บอกว่าขาดครับทุกคน
Get three.
มาละ
We get 3 kilo.
Really? Wow. ทุกคน เม็ดพันธุ์หญ้าคุณทิมซื้อ มาเนี่ย สิมาปลูกหญ้าให้แม่เฒ่าอยู่โซนหน้าบ้าน ทุกคนว่า เอาไปมันประเด็นว่าบ่อยากให้มันหกเอาไปมาหญ้าก็สิหกแล้วมันนี่ And then you say you don't want get high, you scare snake. But now you try to make it.
Well, because I not walk around down there.
ทุกคน How many this one?
No, I get three.
Three. สามถุง ถุงละซ้ำนี่
3 kilo.
หญ้าอีหยังนะ หญ้าพันธุ์อีหยัง เม็ดพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ว้าว คักแน่แต่พ่อใหญ่ จะได้หูจักสั่งมันเถอะ สมพอทุกคน จะเป็นว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่เดียวแล้วก็ย่างไปฮะ
Looks like something you make menu, yeah?
No. <laughs> Look like yeah.
Yeah.
คืองา คืองา แล้วว่าเหมือนอาหารที่กินได้ใช่ไหม คือเม็ดงาเนาะค่ะเนาะ โอ้ พุซานิลอ
No, I like ควาย
<laughs> ไม่ฉันชอบควาย นี่เลย
Yeah.
พุซานิลอเป็นลูกเขยดีเถอะพ่อใหญ่ ซึ่งเลยงานนี่โอ้โห แม่มีคือมันลูกควาย พูดซันนิลอ ขายก็แล้วดิ บอกแล้วว่าน้ำตาสิไหล ที่ไหนได้บ่แม่เพชรส้มตำ
Sometimes make you cry. Not
ไม่ซึ่งเราดีค่ะทุกคนค่ะ สั่งมา3ถุง ด้านหญ้าด้านหน้าที่เราจุดเผาหญ้าหน้าบ้านมันลามแล้วคุณล่ะ เราสิปลูกโซนนั่น เราสิตัดออก ตัดออกที่หมองตัดมื้อเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตัดออกแล้วก็สิให้มันเกลี้ยงนี่ไถ ไถแล้วก็สิหว่านเลยว่าซั่นเบิ่งมันสิแม่นบ่ค่ะทุกคนหว่านหญ้าตอนเนี้ย ไถแล้วก็สิหว่านเลยพะนะเขาปลูกว่าจังได๋ยายเพ็ญก็ยังบ่ฮู้เลยเด้นี่ I don't know how to do I don't know anything.
I Google, that's why I know
Really?
what kind to buy.
โอ้โหเลยฉันดูดิ Google แล้วว่าซั่น <laughs> คักแท้
I Google farmer.
เนี่ย
Yeah.
คักบ่ทุกคนเนี่ยกับบ่ได้ว่าโอ้อวดเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามี FC ว่ายายเพ็ญโอ้อวดเนี่ยก็จังซี่ล่ะเนี่ยก็จังซี่สั่งหญ้ามานี่ เพิ่งเว้าให้ยายเพ็ญฟังตอนที่เอาหญ้าขึ้นรถอีหยังเรียบร้อยแล้วเด้ ฉันจะตัดตรงนี้ให้มันออกให้หมด แล้วฉันก็จะไถ ฉันสั่งหญ้ามาเม็ดหญ้ามาแล้วพะนะ แต่หญ้าแต่ยังมาไม่ถึงพะนะบอกยายเพ็ญแค่นี้เองเนี่ยเม็ดหญ้าก็มั้งมาหอดเมื่อกี้แหละมั้งเนี่ยที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ แล้วก็ไปรับอยู่หน้าบ้านเนาะพะเนาะโอ้สามถุงทุกคนไม่ได้ถุงใหญ่ๆป้าด ถุงจักบาทพอดี How much for one pack?
It was 300 baht for everything, but it's 70 baht one baht, one pack.
เกิดบ่เนาะ ก็จะถือแท้จะเกิดบ่ล่ะ300 บาท 300 บาท แต่ว่าถุงหนึ่งวัน70โอ้สั่งหญ้าก็บ่ถามกันเนาะเพราะยังมันเกิดบ่ล่ะทุกคน หญ้ายังสิขึ้นเม็ดมันก็สิถือแท้ มันสิเกิดบ่เนาะบัดนี้นี่ ยายเป็นบ่เคยเลยเด้ บ่เคยปลูกหญ้าแล้วก็บ่เคยสั่ง <laughs> เราเป็นฝรั่ง <laughs> โอ้ยหยัง แล้วบ่บอกยายเพ็ญก่อนหน้านี้น่ะนะทุกคนบ่บอกบ่หยังเลยเด้คิดจังไดผู้นี้ ก็สิเห็นแม่เฒ่าลำบากลำบนนั่นล่ะคือบางมื้อเนาะ เรานั่งอยู่หน้าบ้านเห็นแม่เฒ่าเนี่ยเรามักนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ หันหน้าไปมองเบิ่งแต่สวนเจ้าของนะแม่เฒ่าก็มักไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวมือไหมอยู่สวนผักนั่นน่ะค่ะทุกคนก็อยู่แถวหน้าประตูเนาะเราเลยแนมเห็นหญ้ามันยาวค่ะ แล้วก็ว่าหน้าเนี่ย หญ้ามันหายาก หญ้ามันหายาก สิสงสารแม่เฒ่ารู้จังไดบ่ อ้าวเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะปลูกหญ้านี่เนาะบ่เคยค่ะทุกคนจะได้เห็นบัดนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้องรอให้เราตัดหญ้าแล้วก่อน โอ้คลิปยาวเลยทุกคนเว้าเพลินเลยงานนี้ มาตักมาทายแล้วค่ะเนาะนี่แหละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เฮ็ดเวียกหนักแต่เช้าตากแดดแต่เช้าเลยเมื่อย <laughs> ก็เลยมาทักมาทายกับเมนูส้มตำค่ะทุกคนแก้เมื่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซึ่งผัวเนาะค่ะเนาะเราจริงจัง เราจริงจังกันกับครอบครัวค่ะทุกคนดูแลซอยยายเพ็ญดีมาก ยอมรับว่า โชคดีซึ่งเพราะว่าเบิ่งที่ละนี่ ยายเพ็ญเพิ่งฮู้มื้อนี้อีหลีค่ะ เราจัดการโดยที่บ่บอกยายเพ็ญก่อนหน้านี้เนาะเบิ่งมันสิเป็นจังไดหญ้าที่เราสั่งมามันสิเกิดบ่เนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ